คอร์ด F minor F sharp minor G minor G sharp minor นะครับ จับกันยังไง เล่นกันแบบไหน ทำให้มันง่ายขึ้นยังไง วันนี้เรามาลองดูกันครับผม นะครับ จากที่เราดูกันในคลิปหัวคลิปที่ผมบอกว่าคอร์ดประเภท F minor F sharp minor G minor G sharp minor นั้นจับกันยังไงนะครับ เป็นคอร์ดที่เรา สักพักเราจะต้องเจออยู่แล้ว เราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้นะครับนะฮะและแต่ปัญหาที่เราเจอคือมันจับยากมาก โดยเฉพาะมือใหม่ๆ จับกันไม่ได้แน่นอนครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะมี จับสอนจับแบบเต็มๆเลยแบบที่ ควรจะต้องจับให้ได้ แล้วก็แบบที่มันทำให้มันง่ายขึ้น ซึ่งมันจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สำหรับ มือใหม่ๆเนี่ยนะครับ ลองจับแบบเต็มๆดูก่อน ถ้าเกิดคุณทำได้เลยนะครับ คุณก็ไม่ต้อง ไปดูท้ายคลิปที่มันจับง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนแล้วพยายามจับแล้วก็ยังจับไม่ได้นะครับ ก็ลองค่อยๆไล่ไป ผมจะไล่จากยากไปง่ายนะครับ เพราะว่าแบบง่ายเนี่ยมันอาจจะจับได้ง่ายก็จริง แต่เสียงมันไม่เพราะเท่าแบบ เสียงของคอร์ดที่เราจับแบบเต็มๆนะครับ โอเค เรามาพูดถึงคอร์ดแรกกันก่อนนะครับ คอร์ด F minor คอร์ด F minor เนี่ยมันอาจจะเจอในคอร์ดบางประเภท อย่างเช่นเจอคอร์ด C อยู่เงี้ย แล้วมา F F minor เห็นไหมครับ เสียงมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย F minor มันจะให้ความรู้สึกเป็นหม่นๆ เพราะมันคอร์ดตระกูล minor นะครับ โอเค เรามาดูกันก่อนนะครับ ถ้าเกิดคนมีความรู้เรื่องคอร์ด ถ้าประเภทคอร์ด F อยู่แล้วนะครับ จริงๆ แล้วคอร์ด F แบบเต็มๆ ที่เราจับกันเราจะจับกันแบบไหนนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ใช้นิ้วชี้ทาบที่ช่องที่ 1 แล้วก็นิ้วกลาง สาย 3 นะครับ ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วนาง สาย 5 นิ้วก้อยสาย 4 นะครับ เห็นไหมครับ ดูจากรูปไดอะแกรมได้นะครับ เราคุณก็จะเห็นเองว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งเสียงที่ได้มันจะเป็นลักษณะนี้ แต่คุณดิกเช็คทีละสายคุณก็จะได้คอร์ด F ทันทีเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเป็นคอร์ด F minor ล่ะ คอร์ด F minor ก็จะต้องยกนิ้วกลางออกครับ คือจะเป็นตามไดอะแกรมเห็นไหมครับ ยกสาย 3 ออก สามารถดีด6สายได้เลยครับ โอเค นี่ครับ นี่คือคอร์ด F minor แบบเต็มๆที่เราจะต้องจับกันเห็นไหมครับ สังเกตว่ามันจะต่างกับ F major หรือ F คอร์ด F ธรรมดาโดยการนิ้วกลางเราจะกดที่สาย 3 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็น F minor เราจะยกนิ้วกลางออก เห็นไหมครับเสียงมันจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แน่นอนครับมือใหม่จับยากมากหรือว่าเป็นมือเก่าๆก็ถ้าจับบ่อยๆนานๆก็เมื่อยได้เหมือนกันนะครับคอร์ดประเภทนี้นะครับ F minor นะครับนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้แล้วคุณสามารถตีคอร์ดได้6สายเลย F minor นะครับแน่นอนครับถ้าเกิดสาย3เนี่ยเราบอดเนี่ย เสียงมันก็จะไม่เพราะเพราะว่าตัวที่บ่งบอกความเป็น minor คืออยู่สาย3ที่เรายกกันเนี่ยแหละครับนะครับแน่นอนครับ แบบนี้ยากนะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนทำไมมันถึง ต้องเป็นคอร์ด F แบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคอร์ดประเภทคอร์ด F เนี่ยนะครับ F minor นะครับ แล้วก็ F minor เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะจับคอร์ด F sharp minor นะครับแบบเต็มๆคุณสามารถเลื่อนมาอย่างนี้ได้เลยครับอย่าง F minor F minor อย่างนี้ใช่ไหมครับ F sharp minor ก็จะเลื่อนจับเหมือน F minor แต่เลื่อนลงมาช่องที่2เห็นไหมครับจับแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับ นะครับทริคของมันก็คือคุณสามารถกดลงไปที่นิ้วกลาง เห็นไหม ได้เป็นคอร์ด F sharp เฉยๆก็ได้หรือถ้าเกิดปล่อยนิ้วกลางก็เป็น F sharp minor หลักการเดียวกันเลยกับคอร์ด F กับคอร์ด F minor นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมมันถึงเลื่อนลงมาเป็นอย่างนี้ได้ครับโน้ตตัวนี้เป็น F ไงครับ F F minor เพราะฉะนั้นเลื่อนลงมาตรงนี้โน้ตตัวนี้เป็น F sharp พอคุณปล่อยนิ้วกลางก็จะได้เป็น F sharp minor เห็นไหมครับนะครับ โอเคสังเกตว่าพอมาถึงตรงนี้นะครับคุณก็จะพอเริ่มเข้าใจกันได้นะครับนะฮะโอเคทีนี้ผมบอกทริคอยู่อย่างหนึ่งเวลาคุณกดคอร์ดประเภทคอร์ดทาบเนี่ยจริงๆผมเคยสอนไปแล้วในเรื่องการกดคอร์ดทาบคือนิ้วโป้งคุณห้ามเป็นลักษณะนี้เด็ดขาดนึกออกไหมครับถ้าคุณจับอย่างนี้แรงคุณจะไม่ค่อยมีครับ นะฮะ เนี่ยคุณจะจับอย่างนี้ให้คุณจับอย่างนี้ให้ได้ให้มันตรงๆอย่างนี้เห็นไหม ให้มันตรงๆแล้วบีบเข้าหากันอย่าใช้ตรงนี้กดนะถ้าคุณใช้ตรงนี้กดนิ้วโป้งคุณจะเอียงทันทีครับผม ให้ใช้ตรงนี้กดนะครับกดคอกีตาร์ แล้วใช้แรงบีบ แต่มือใหม่ๆอาจจะยากซะหน่อยนะครับเดี๋ยวไปรอดูแบบง่ายๆท้ายคลิปกันนะครับเมื่อกี้มาถึง F sharp minor แล้วนะครับ ต่อไปคอร์ด G minor หลักการเดียวกันครับ G อยู่ช่องที่3สาย6เราก็กดอย่างนี้ครับ อย่างนี้ได้เลยทันทีเห็นไหมนี่ G minor นะครับอยู่ช่องที่3ต่อไปก็จะเป็น G sharp minor ก็อยู่ช่องที่4ครับ เลื่อนลงมาอย่างนี้ได้เลยครับนะครับทบทวนใหม่ F minor F sharp minor เห็นไหมครับ G minor G sharp minor อันนี้คือแบบเต็มๆสำหรับคนที่ฝึกได้แล้วก็ถือว่าดีใจกับคุณด้วยนะครับนะฮะ ต่อไปเรามาดูแบบย่อกันบ้างนะครับแบบย่อนะครับแบบย่อมี2แบบสำหรับผมคือแบบย่อมากย่อแบบปานกลางนะครับแบบพอใช้ได้นะครับปกติเนี่ยคอร์ด F เราจะจับกันอย่างนี้ใช่ไหม F minor ก็จะจับกันอย่างนี้นะ ทีนี้แบบย่อจะจับอย่างนี้ครับ F minor กดที่ทาบ3สาย ใช้นิ้วชี้ทาบที่สาย3สาย2สาย1แล้วก็สาย4มากดที่สาย4ช่องที่3นะครับแต่ในกรณีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ เรากดแค่4สาย2สายบนสาย5สาย6เราไม่ได้กดถ้าเราดีดไปด้วยมันจะเบลอครับลองฟังดู สังเกตไหม เพราะว่า2สายบนเราไม่ได้กดมันก็เลยไม่ใช่เป็นโน้ตที่อยู่ในคอร์ด F minor ใช้คำว่าโน้ตที่มันไม่อยู่ในคอร์ดเสียงมันก็เลยไม่เข้าพวกมันก็เลยไม่เพราะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงเราต้องถ้าเกิดเรากดคอร์ดประเภทย่อให้กดแค่4สายเท่านั้นหรือดีดแค่4สาย เห็นไหมครับนึกออกไหมฮะ เนี่ยคุณก็จะเล่นได้ทันทีเห็นไหมครับ แบบนี้ก็ถือว่าง่ายขึ้นเพราะใช้แรงน้อยลงนะครับแต่ก็ยังอาจจะยังยากอยู่ดีสำหรับมือใหม่จริงๆบางคนซึ่งเดี๋ยวมันจะมีแบบซุปเปอร์ง่ายอยู่ท้ายคลิปนะครับลองดู นะครับหลักการเนี่ยนะครับคุณดีดแค่4สายพอห้ามดีดหมด6สายนะ ไม่เพราะแน่นอนครับผมโอเคต่อไปถ้าเป็น F sharp minor ล่ะแบบ ย่อแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ดีดแค่4สายล่างพอนะครับอย่าดีด6หมดเนาะ มันจะไม่เพราะเลยครับต่อไป G minor ล่ะนะ เนี่ยอยู่ครับคุณก็ต้องดูอย่างนี้นิ้วชาบช่องที่3เห็นไหมครับแล้ว และ G sharp minor ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับ เนี่ยนะครับนี่คือแบบย่อในระดับปานกลางซึ่ง อาจจะยังยากอยู่สำหรับบางคนทีนี้เรามาดูแบบซุปเปอร์ง่ายนะครับซุปเปอร์ง่ายคือแบบง่ายที่สุดแล้วแต่ขอบอกก่อนว่าการจับคอร์ดประเภทนี้ มันไม่ได้เรียกว่าเป็นคอร์ด F minor ซะทีเดียวมันเป็นคอร์ด F minor 7 แต่ว่าเวลาผมสอนนักเรียนผมจะอนุโลมให้พอใช้ได้ครับนะครับก็คือวิธีง่ายๆคือกดทาบ4สายอ้าวโอ้ทาบอีกแล้วเหรออาจารย์ แน่นอนครับยิ่งทาบมันก็ใช้มือใช่ไหมอย่าง F minor เราจับทาบมี4สาย แล้วก็ดีดแค่4สายไม่ต้องมีกดมาอย่างนี้แต่เรากดอย่างนี้แต่ทีเนี้ยนะครับ แน่นอนครับนิ้วเดียวอาจจะมีแรงไม่พอเราใช้นิ้วช่วยกันเนาะ2นิ้วช่วยแรงกด มันก็จะพอมีแรงมากขึ้นนะครับ F minor แบบเขาเรียกว่าอนุโลมพอให้ใช้ได้สำหรับมือใหม่ๆ แต่ห้ามดีดหมด6สายนะ ให้ดีดแค่4สายพอ เนี่ยพอได้อยู่เนาะนะครับเพราะฉะนั้นหลักการเดียวกัน F sharp minor ก็ช่องที่2 G minor เข้าช่องที่ 3 และ G sharp minor เข้าช่องที่ 4 อันนี้มือใหม่พอจะพอทำได้นะครับ แต่เวลากดคอร์ดพวกคอร์ดทาบเนี่ยครับให้อยู่ใกล้ๆเหล็กนะ แต่ไม่ใช่ทับบนเหล็ก มันจะช่วยให้คุณกดได้ง่ายขึ้นครับเนี่ยนะครับ ลองดูผมจะให้ดูเปรียบเทียบระหว่างคอร์ดทั้ง3แบบนะครับ คือ F minor แบบปกติแบบนี้ F minor แบบย่อปานกลาง และ F minor แบบ อนุโลมอนุโลมเลยแบบพอสำหรับมือใหม่สุดๆนะครับเนี่ยครับลองฟังดู F minor แบบเต็ม แล้วก็ไป แล้ว F minor แบบย่อปานกลาง แล้วก็ F minor แบบย่อสุดๆ นะครับ การจับคอร์ดประเภทบาร์คอร์ด3แบบนี้นะครับ สังเกตดูว่าถ้าคุณดีดให้ถูกสาย มันก็เสียงใกล้เคียงกันพอใช้ได้นึกออกไหมครับ แน่นอนครับ ถ้าฝึกแบบยากไม่ได้ก็มาฝึกแบบปานกลางดูก่อน แต่ถ้าฝึกแบบปานกลางไม่ได้ก็ฝึกแบบง่ายแบบที่ผมเล่นแบบเมื่อกี้นี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ